กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Cat Fantasy นะครับ โดยคลิปนี้ครับผมเราจะมาชี้ช่องระวังนะครับผมกับดักของตัวเกม Cat Fantasy นะครับนะ รับรองว่าคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนนะครับนะ ดังนั้นถ้าเกิดใครที่สนใจครับผมก็อย่าลืมฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับ และก่อนอื่นก็คือ และถ้าได้ครับผมต้องการเล่นเกมมือถือบน พี ซี ก็ขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer นะครับผมนะ partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือครับ Emulator ที่ดีที่สุดในการเล่นเกม Android บน พี ซี สามารถดาวน์โหลดได้เลยครับผมลิงก์อยู่ด้านล่างใต้ description นะครับนะโดยในส่วนของตัว Emulator LDPlayer ครับผมนะก็จะเป็นโปรแกรมจำลองทำให้เราสามารถเล่นเกมมือถือครับผมบน พี ซี ได้หลากหลายและก็ดาวน์โหลดเกมได้เลยครับผมฟรีนะครับผมนะมีตั้งแต่ อาร์ วี พับ จี Mobile นะครับผมนะรวมถึงในส่วนของเกมต่างๆอีกมากมายนะครับผมนะก็สามารถไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับนะและแน่นอนครับผมจุดเด่นของอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าใช้ทรัพยากรน้อยมากนะครับดังนั้นเนี่ยในส่วนของการเล่นนะครับผมก็จะรันได้อย่างลื่นนะครับผมนะใครที่คอมไม่แรงครับผมนะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ไม่ยากเลยนะครับนะเร็วขึ้นนะครับผมราบลื่นขึ้นนะครับผมสูงขึ้นตอบสนองไวขึ้นนะครับผมอ่า frame rate สูงขึ้นนะครับเล่นเกมได้ราบรื่นก็ต้องยกให้ในส่วนของตัว LDPlayer นี่แหละครับนะใช้ทรัพยากรค่อนข้างจะถือว่าต่ำอยู่แล้วด้วยนะ ก่อนจะพูดในส่วนของตัวกับดักนะครับนะก็ขอพูดในส่วนของการชนะธาตุแพ้ธาตุของเกม Cat Fantasy กันนิดนึงนะครับนะโดยเกม Cat Fantasy ครับผมนะจะมีสามธาตุหลักครับนะก็คือสีแดง สีเขียวและก็สีฟ้านะครับนะซึ่งสามธาตุนี้จะแพ้ทางซึ่งกันและกันนะครับนะแต่มันจะมีครับผมธาตุที่ชนะสามธาตุหลักครับผมก็คือธาตุแสงกับธาตุมืดนะครับนะซึ่งสองธาตุนี้จะเป็นธาตุระดับสูงครับนะแน่นอนว่าตัวเกมนี้ก็ออกมาน้อยมากนะครับนะดังนั้นธาตุแสงกับธาตุมืดครับผมจึงเป็นหนึ่งในตัวละครที่หลายๆคนครับผมจับจ้องนะครับผมนะเจ้าตัวละครเหล่านี้มาติดใน ไอ ดี กันอย่างมากเลยครับแน่นอนครับผมว่าตอนนี้ครับผมก็มีตัวละครธาตุแสงเข้ามาในระบบเรียบร้อยแล้วนะซึ่งก็เป็นตัวละครที่เราสามารถจะแลกได้จากร้านค้านะครับผมนะอ่ะก็คือร้านค้าสกายครับโดยเราสามารถครับผมนะจะได้ตัวละครตัวนี้ครับผมก็แค่ทำการสะสมเศษครับผมนะแกนหลักครับผมของแอคโคผู้กล้าคาบสมุทรนะครับผมนะก็ทุกๆ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับผมเราจะได้เศษแอคโคนี้มาสิบเศษครับดังนั้นเนี่ยเราต้องทำการนะครับผมนะแลกเศษตัวนี้ครับผมนะอย่างน้อยก็ต้องแลกสิบครั้งนะครับนะพอแลกสิบครั้งเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ตัวของน้องแกนะครับผมมาใช้งานทันทีนะครับนะอ่ะถ้าแสงเก่งแท้ๆครับผมอ้าวแล้วทำไมถึงกับดักครับเพราะว่า มันไม่เก่งไงครับสั้นๆนะครับนะตัวละครเอ็กโคล่าตัวนี้ครับผมนะถามว่าเก่งไหมโดยส่วนตัวแล้วครับผมมันเป็นตัวใช้งานเฉพาะทางพอสมควรเลยครับก็คือจะเป็นตัวที่โดดเด่นในโหมดของ พี วี พี ครับและเอาจริงเนี่ยใน พี วี พี น้องแกก็ไม่ใช่ว่าเป็นตัวละครที่เก่งจนเรียกว่าโกงนะครับผมก็แค่เก่งธรรมดานะครับนะและการที่เราเสียครับผมแต้มถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แต้มนะครับผมนะเพื่อจะเอาน้องแกมาใช้นะครับนะนี่แค่ปลดแค่หนึ่งดาวนะครับนะเพราะว่าสิบเศษเนี่ยก็คือเราแลกสิบครั้งเนี่ยก็จะได้แค่อ่าหนึ่งดาวศูนย์ดาวเท่านั้นครับผมก็คือเพิ่งปลดล็อกน้องแกมาใช้นะครับกว่าจะได้ตัวของ Echo ครับผมตัวนี้มาใช้เนี่ยก็คือคงจะแลกเศษกันแทบแย่เลยนะครับนะกว่าจะปลดดาวอีกต่างหากครับผมนะสู้เอาทรัพยากรตรงส่วนนี้ครับผมนะไปทำการแลกครับผมนะขอของอัพนะครับผมนะหาพวกในส่วนของเสริมสมรรถภาพครับผมยังมีประโยชน์กว่าเยอะเลยนะครับนะดังนั้นครับนะบอกเต็มปากเลยครับว่าอันเนี้ยมันคือกับดักทันทัดเลยนะครับนะเอาเวลาครับผมมาแลกนะครับผมในส่วนของคอยเสริมพลังสาธารณะอันนี้ครับผมสาธารณะไอ้พวกนี้โอเคกว่าเยอะเลยนะเนี่ย พวกนี้แลกพวกนี้ยังคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับนะเอาไปแลกพวกนี้คือเสียดายโคตรนะครับนะโอ้โหกว่าจะปั้นได้อีกทีนี้อย่างนานเลยนะอือฮึอ้าวน้องแกมี skill อะไรบ้างครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนเลยนะครับทำไมมันถึงไม่เก่งนะ โดยปัจจุบันนี้ครับผมนะเราจะสามารถเห็นรูปร่างหน้าตาน้องแกได้ครับผมในส่วนของไฟล์ตัวละครนะครับนั่นก็คือตัวของตัวนี้ครับ Echo นะครับผมนะผู้กล้าคาบสมุทรครับโดยตัวละครตัวนี้ครับผมนะจะเป็นตัวละครธาตุแสงนะครับผมสายป้องกันนะครับผมนะเผ่าสามธาตุนะครับนะมี special ครับหลักๆก็คือทำการโจมตีเป้าหมายตัวละครหนึ่งตัวและทำการลดแต้ม เอส พี ของเขาลดลงสามแต้มนะครับนะเป็นโจมตี skill เป้าหมายเดี่ยวลดแต้ม เอส พี ครับซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่า skill ตัวส่วนนี้มีตัวละครตัวอื่นที่มี skill แบบนี้เยอะอยู่นะ อ่ะมาต่อครับผมในส่วนของ skill ธรรมดา skill หนึ่งครับเป็น skill โจมตีลบ buff ฝ่ายตรงข้ามหนึ่ง buff นะครับนะก็เป็นแค่โจมตีลบ buff ธรรมดาเองครับ skill ก็คือว่าค่อนข้างจะธรรมดามากๆนะส่วน skill B ครับผมนะก็จะเป็นการกางโล่ให้กับเพื่อนของเรานะครับนะ อ่าตัวส่วนนี้ครับผมนะก็จะเป็นกางโล่ให้เพื่อนของเราเป็นเวลาสอง turn นะครับนะซึ่งถามว่าดีไหมมันก็ skill กางโล่ครับผมธรรมดาธรรมดานะ passive ครับผมอย่างที่บอกไปนะครับผมนะตัวละครตัวนี้ passive จะใช้ในส่วนของโหมด พี วี พี ครับก็คือจะทำการเพิ่มค่าพลังป้องกันของเพื่อนเรานะครับผมนะ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะแน่นอนว่ายิ่งทำการปลดดาวปุ๊บค่าพลังป้องกันตรงส่วนนี้ก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนะในส่วนของ ability ครับผมที่ได้จากการปลดดาวนะครับทุกครั้งที่มีการกางโล่ครับผมนะจะทำการลด debuff นะครับผมนะให้กับเพื่อนของเรานะครับผมนะสอง debuff นะครับนะเมื่อปลดทำการสามดาวครับผมนะเมื่อเรา turn ครับผมและเรามีเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะตัวของเราเนี่ยก็จะได้ครับผมในส่วนของโล่นะครับผมเพิ่มขึ้นมา สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะจะได้กางโล่ให้นะครับนะและเช่นเดียวกันครับผมนะในส่วนของการปลดห้าดาวนะครับนะก็คือเมื่อเรานะครับผมนะทำการเริ่มต่อสู้ปุ๊บนะก็จะได้ส่วนของโล่ครับผมกางให้กับพวกเรานะครับผมนะตั้งแต่เริ่มต้นเลย turn แรกนะครับนะพูดง่ายคือตัวละครตัวนี้ถ้ามันอยากจะใช้งานได้จริงนะครับผมนะก็ควรต้องต้องปลดห้าดาวขึ้นไปนะครับนะห้าดาวเลยนะครับนะเรียกว่างานนี้คือเหนื่อยเอาเรื่องอยู่ในส่วนของ skill กางโล่เนี่ยโอเคตัวละครตัวนี้จะมีบทบาทในเรื่องของการช่วย support ในเรื่องของการ รักษานะครับผมรักษาพวกอ่าพวกสถานะ debuff นะครับผมแล้วก็กางโล่ในเวลาเดียวกันซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่าพวกเนี้ยในสีอื่นครับผมค่อนข้างจะถือว่ามีเยอะนะเอาเวลาครับผมนะไปปั้นนะครับผมจริงๆจังเนี่ยให้กับตัวละครตัวอื่นยังโอเคกว่านะอย่างที่บอกไปครับผมนะน้องแกไม่ได้แย่ครับผมนะแต่ถ้าเกิดจะใช้งานน้องแกจริงๆเนี่ยต้องปั้นอย่างน้อยขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณห้าดาวขึ้นไปนะครับผมมันถึงจะโอเคและดูดีมากๆนะครับนะ อือฮึ อ่ะโอเคนะครับนะความจริงแล้วครับผมในตัวเกมก็จะมีธาตุแสงตัวอื่นนะที่เกมแจกมาให้ด้วยครับผมนะก็คือตัวของตัวนี้นะครับนี่ตัวนี้เลยครับนะต้องบอกไว้ก่อนว่าน้องแกก็ถือว่าเก่งมากนะตัวนี้คือเก่งจริงนะครับผมเป็นธาตุแสงที่เก่งจริงแต่ต้องบอกไว้ก่อนครับว่าตัวเกมไม่ได้แจกให้เรามาทันทีนะครับตัวเกมแจกเศษมาให้เราแค่ทั้งหมดสามสิบเศษครับผมก็คือสิบเศษตัวนี้สิบเศษตัวนี้สิบเศษตัวนี้ครับเบสเศษคือสามสิบเศษการที่จะรวมเป็นตัวละครได้ครับผมเราต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยเศษนะครับนะหนึ่งร้อยเศษเนี่ยก็แปลว่าแจกมารอบนี้สามสิบเศษก็ยังไม่ได้เอาน้องแกมาใช้งานจริงๆนะครับนะก็แปลว่าคงต้องรอต่อไปก่อนนะครับนะดังนั้นครับผมนะตอนนี้แอคโคท่าแสงครับผมก็เป็นตัวละครตัวเดียวที่เราสามารถจะใช้งานได้นะครับแต่อย่างที่บอกไปแหละว่ามันไม่ค่อยจะคุ้มสักเท่าไหร่กับการลงทุนนะ อ่ะก็ถ้าเกิดเรามีแต้มสกายเยอะๆนะครับผมแต่ใครที่เป็นผู้เล่นแบบสาย top นะแล้วก็มีแต้มสกายเยอะอาจจะมาแลกตรงส่วนนี้ก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดใครที่แต้มสกายมีน้อยอยู่แล้วนะก็บอกไว้เลยว่าไม่คุ้มอย่างแรงนะครับผมนะเอาเวลาไปปั้นตัวละครตัวอื่นครับผมยังเก่งกว่าอีกนะครับเอาละวันนี้ก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย สวัสดีครับ